Mister National Universe สองพันยี่สิบสอง โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน ไฮโซหมื่นล้านสุมณีร่วมกับ ซี อี โอ พันล้าน พร้อมต้อนรับผู้เข้าประกวด Mister National Universe หลังจากโควิดเริ่มซาก็ได้เวลาหันมาใส่ใจด้านการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง โดยปีนี้คุณสุมณี คุณเกษม ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กองประกวด Mister National Universe รวมพลังกับ ซี อี โอ หมื่นล้าน หมอกี้อังคนาง มาดามพลังงาน มาดามนาเดียศศินันท์สิริธรรมโชติ ดรรณิดานกไทยเจริญ คุณกี้ปฐมพร นารายพันธ์ และคุณเพชร อิชภูมิ ธนันโชค ร่วมผนึกกำลังจัดการประกวดสุภาพบุรุษนานาชาติ Mister National Universe ครั้งที่ สี่ โดยครั้งนี้เน้นทำกิจกรรมเก็บตัวที่สุพรรณบุรี อุทัยธานี และหัวหิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ หก มิถุนายน และมีผู้เข้าร่วมประกวดกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะนะคะที่ทางกองประกวดยังเห็นว่าดิฉันมีความสามารถที่จะมาช่วย ต่อยอดนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะ
ปีนี้ก็ค่อนข้างพร้อมมากนะคะ หลังจาก ทางรัฐบาลไม่ต้องมีการกักตัวผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังมีหลาย ๆ ประเทศที่ยังติดขัดปัญหาในการเดินทางมาอยู่นะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าปรับเปลี่ยนอะไรได้ คิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะทะลักเข้าไทยล้นหลาม แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนปีนี้ที่ที่มา ยี่สิบหก ประเทศ แล้วก็แต่ละคนอยู่เกินอยู่หลังจากประกวดเสร็จก็จะอยู่ต่อเพื่อท่องเที่ยวอีก ก็ทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่ landing แล้วตอนนี้เราจะต้องมีการ อ่า apply ของ Thai Pass ใช่ไหมคะ ในส่วนของการเข้าประเทศไทย เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย อ่า ก็จะมุ่งตรงมาที่นี่เลยชามาเลควิวอโศกเพื่อที่จะทำการ อ่า มีการตรวจ เอ ที เค ซ้ำด้วย แล้วก็นู่นนี่นั่นด้วย เพื่อที่จะเริ่มกิจกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ครับซึ่งปีนี้นะครับเป็นการจัดการประกวดครบรอบ สี่ ปีนะครับ หนุ่มที่จะได้เข็มกลัดหรือว่าได้ครองตำแหน่งนะครับ จะไม่หล่ออย่างเดียวแน่นอนครับ ความหล่อคืออันดับหนึ่ง แต่ที่ดีกว่านั้นนะครับ คือเวลาที่คุณพูด เวลาที่คุณอยู่กองนะครับ คุณต้องแสดงศักยภาพของคุณออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เวลาจับไมค์แล้ว คุณต้องพูดเก่ง คุณต้องฉลาด แล้วคุณต้องรู้ว่า เวลานั้นคุณควรทำอย่างไร แล้วก็โชว์ให้ทุกๆประเทศเห็นว่าคุณมีความพร้อมจริงๆ ทั้งด้านหน้าตาความคิดทัศนคติ และก็บุคลิกภาพครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเป็นคนรักโลกนี้นะครับผม แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อสังคมครับผม นี่คือตัวแทนของ Mister National Universe สองพัน ยี่สิบสอง ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ ความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากกิจกรรมที่เราจัดนะครับ ก็คือการนำเสนอเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือว่าเชิงท้องถิ่นนะครับผม แล้วก็การนำเสนอ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นจุดดึงดูด แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทย อย่างเช่นหัวหินนะครับ แล้วก็ กรุงเทพของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นำเสนอในส่วนของสุพรรณแล้วก็อุทัยธานี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะให้ชาวต่างชาติ รู้จักเพิ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ในเวลาการประกวดเนี่ยเราจะมีการ stream หรือว่าไลฟ์สด แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยทำกิจกรรม แล้วก็ร่วมในส่วนของแชร์รูปภาพนะครับผม แล้วก็ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ประเทศเขารู้จักประเทศไทยให้ได้มากที่สุดครับผม
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนเวทีด้วยแล้วก็เป็นคณะกรรมการท่านหนึ่งด้วยนะคะจริงๆแล้วเดียก็อาจจะ มีในเรื่องของทัศนคติเป็นที่หนึ่งเลยแล้วก็ ใน next step ของเดียก็จะเป็นในเรื่องของไหวพริบนะคะในการที่จะแสดงศักยภาพแสดงให้เห็นถึง culture ของประเทศไทยนะคะแล้วก็จริงๆอยากจะสนับสนุนในเรื่องของการมีกิจกรรมด้วยนะคะถ้าเกิดเอากิจกรรมบางอย่างเนี่ยมา mix กับ การจัดเวทีเนี้ยค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นตัวตนของเขามากขึ้นแล้วก็ได้เห็นความเป็นไทยด้วยนะคะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคะแนนบางส่วนที่จะเอามาตัดสินในเรื่องของการใช้ไหวพริบและทัศนคติของเขานะคะในการที่จะโปรโมทประเทศไทยแล้วก็นำเอา การเป็นการการประกวดตัวนี้ค่ะไปในเวทีโลกด้วยนะคะ
ค่ะก็ รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนสนับสนุนนะคะเวทีนี้นะคะก็หลังโควิดด้วยนะคะก็คิดว่าเป็นเวลาที่ดีนะคะที่จะเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเริ่มเป็นปกตินะคะแล้วก็เวทีนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะผลักดันนะคะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยแล้วก็ ส่งเสริมในเรื่องของอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะเพราะว่าเป็น international การประกวดที่เป็นระดับนานาชาตินะคะก็นานาชาติก็จะได้เห็นว่าประเทศไทยนะคะพร้อมแล้วนะคะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาค่ะ
เอ่อราธิดานะคะนกไทยเจริญนกนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมในงานนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำเสนอวัฒนธรรมของเอ่อ คนไทยนะคะให้ไปสู่ชาวโลกนะคะเพราะว่าบึงนกไทยนั้นก็ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะแสดงถึง วัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะเพราะว่ามีกิจกรรมที่เราหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นกิจกรรมเอ่อ activity เรื่องเกี่ยวกับลอย
ลอยกระทง
ลอยกระทงนะคะลอยกระทงนั้นเราก็ทราบดีว่ามันผ่านไปแล้วนะคะแต่อันเนี้ยเราจะใช้เป็นลักษณะของการเป็นโมเดลเป็นการทำรูปแบบที่เป็นนำเสนอหนึ่งในนั้นก็คือ วัฒนธรรมการลอยกระทงนะคะมีการพับกระทงมีการทำต่างๆเป็นต้นนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนที่มีโอกาสก็ได้ไปร่วมในงาน ร่วมครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ
แล้ววันนี้พี่นกไทยเอาอะไรมาให้
อ๋อ วันนี้นะคะก็นกไทยก็เอ่อยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คุณยาย่านะคะช่วยเอ่อสนับสนุนในครั้งนี้นะคะ ก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับสื่อมวลชนนะคะ ก็เป็นเซตที่เป็นเซตจากหัวใจนะคะมอบให้เอ่อนักข่าวทุกคนนะคะ เป็นเซตก็เล็กๆน้อยๆแต่ว่าให้ด้วยหัวใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในงานที่บึงนะคะ ก็ขอเรียนเชิญในที่นี้เลยแล้วกันนะคะค่ะ
อ่าสำหรับเวทีผู้ชายนะคะ Mister National Universe ปีนี้นะคะอ่าผู้ที่ได้เป็น Grand Winner เนี่ยจะได้รับเข็มกลัดประดับเพชรนะคะ มูลค่ากว่า สามแสน บาทนะคะ และนอกจากนั้นก็จะได้ที่พักทั่วประเทศไทยเลยนะคะ โรงแรม ห้า ดาวอย่างเดียวเลย เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเวทีก็คือ Where Pageantry and Luxury Meet นะคะ มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
ครับผมสำหรับเวที Mister National Universe ของเรานะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ สี่ นะครับผม แล้วก็ผมอยากจะฝากไปถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็คนไทยทุกคนนะครับ เวทีนี้เป็นเวทีที่ทรงเกียรติ และก็เป็นเวทีของคนไทย สร้างขึ้นเป็นแบรนด์ของคนไทย แต่ตอนนี้นะครับ เวทีเราดังไปถึงระดับโลก แล้วก็มีตัวแทนจากต่างประเทศนะครับ ซื้อลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะส่งหนุ่มหล่อเพื่อเข้าสู่เวทีประกวดของเรานะครับ ผมอยากให้คนไทยทุกท่านนะครับ ร่วมกันสนับสนุน ร่วมกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพจของเรานะครับ เพื่อให้เวที Mister National Universe ของเราเนี่ยโด่งดังแล้วก็เข้มแข็ง แล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูเกียรติของประเทศไทยนะครับผมขอบคุณแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ